สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนะคะนับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตานะคะสำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้ แม่หมอมองว่านะคะบรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของความวุ่นวายหลายอย่างรอบตัวของคุณนั้น โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านนะคะเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะทั้งหลาย ก็น่าจะเริ่มลดความวุ่นวายที่มีลงไปได้แล้วนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไป ก็นับว่าชะตาชีวิตของคุณนั้นจะมีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ หรือจะมีเรื่องที่ทำให้คุณจะรู้สึกสนุกสนานเบิกบานใจเข้ามามากขึ้น เพราะว่าในวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ ดาวศุกร์นะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ จึงส่งผลให้หลายคนหลายท่านค่ะชาวกุมภ์ คุณมีเกณฑ์นะคะ จะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าปุตตะนั้นนะคะ ก็เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับความสุขสนุกสนาน ความบันเทิงใจ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สิ่งใหม่ๆ และยังหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ จึงนับว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตานั้นจะมีความปลอดโปร่งโล่งใจ จะแจ่มใสมากขึ้นค่ะ เพราะว่าดวงดาวนั้นจะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีธาตุลม ก็ย่อมจะส่งกระแสพลังงานไปสู่ลัคนาเกิดของคุณ ซึ่งก็เป็นราศีธาตุลมเช่นกันค่ะ และก็นับว่านะคะ สิ่งที่น่าจะเข้ามาหนุนนำส่งเสริมนะคะ ให้ชาวกุมมีเกณฑ์จะเกิดโชคลาภเกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือดาวอีกหนึ่งดวงที่จะย้ายเข้ามาโคจรร่วมกับดาวศุกร์นะคะ ในวันที่ 15 มิถุนายน นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีค่ะ ที่หมายถึงหุ้นส่วนคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา สำหรับดาวอาทิตย์นั้นนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ซึ่งก็เป็นภพปุตตะเช่นกัน และดาวอาทิตย์จะโคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่นเป็นราชาโชคด้วยค่ะ เอาล่ะก็แปลว่าชาวกุมท่านไหนท่านใดนะคะ ที่คุณเคยเจ็บช้ำ เคยผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์ เมื่อดาวความรักของคุณโคจรในตำแหน่งปุตตะ ก็ย่อมจะส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตา มีโอกาส มีเกณฑ์ จะได้พบคู่ จะได้เจอกับคนที่ถูกใจนะคะ หรือว่าในท่านใดที่คุณอาจจะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังที่เหลือนี้นะคะ เจ้าชะตาก็มีโอกาสจะได้โชคได้ลาภจากความรักความเสน่หา ส่วนท่านใดนะคะ ที่คุณเป็นคนขยันขันแข็ง มุ่งมั่นทำมาหากินนะคะ ก็นับว่าคุณมีเกณฑ์จะได้ไปพบเจอกับหุ้นส่วน partner คู่ค้าคู่สัญญาคนสำคัญ จนทำให้คุณนั้นนะคะ จะได้มองเห็นช่องทางในการสร้างธุรกิจนะคะ ให้ขยายใหญ่โตก็ได้ค่ะ และในตอนนี้นะคะ ดาวอังคารก็โคจรเข้มแข็ง เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสหัชชะ ก็แปลว่าชาวกุมนั้นนะคะ คุณจะได้เจอกับเพื่อนแท้ หรือจะได้พบเจอกับคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือ support ธุรกิจการงานของคุณให้มั่งคั่งรุ่งเรืองก็ได้นะคะแต่เอาละค่ะ สำหรับสิ่งที่ชาวกุมทั้งหลายจะต้องใส่ใจก็คือ คุณนั้นนะคะ จะต้องบริหารจัดการความคิดของตัวเองให้ดี เพราะว่าดาวเสาร์ที่ยังกุมลัคนาเกิดของคุณนั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าชะตา จะรู้สึกเครียด รู้สึกกังวลใจมาก โดยเฉพาะในช่วงปลายๆเดือนค่ะชาวกุม คือช่วงหลังวันที่ 27 มิถุนายนไปแล้วคุณจะต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดในเรื่องของคดีความ การผิดนัดหมาย การทำผิดสัญญา หรือก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ว่าลูกน้องบริวารนะคะ จะสร้างปัญหาให้คุณนั้นเกิดความยุ่งยากลำบากใจได้นะคะ ดวงการงานก็ด้วยมาตรฐานที่เข้มแข็งของดาวอังคารนี่แหละค่ะ จะส่งผลให้ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะคะ แม่หมอมองว่าจะยังมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง และการที่ดวงดาวไปโคจรอยู่ในตำแหน่งสหัชชะนั้น จึงทำให้ชาวกุมนะคะ คุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง การเจรจาติดต่อ การประสานงานต่างๆมากสักหน่อยนะคะและก็ถือว่าตัวของคุณนั้นจะได้ขยับขยายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ connection ในการทำงาน จะได้รู้จักกับผู้คนที่หลากหลายมากขึ้น สำหรับในท่านที่ค้าขายนะคะ เป็นคนที่ทำธุรกิจ ก็นับว่าในช่วงนี้ค่ะ คุณจะมีคู่ดาวศุกร์ดาวพุธนะคะ โคจรอยู่ในราศีมิถุน ก็ยิ่งจะช่วยส่งเสริมนะคะ ให้ในเรื่องของการค้าการขาย การเจรจาของเจ้าชะตาในช่วงนี้ จะมีความราบรื่น จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และในท่านที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศรับราชการนะคะก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่เจ้านายจะมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณได้รับผิดชอบมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ดวงการเงินเอาละค่ะชาวกุมคะในส่วนของดาวพฤหัสบดีเนาะดาวเจ้าเรือนการเงินที่ยังโคจรเป็นปฐุมเกณฑ์อยู่ในราศีพฤษภนั้นก็น่าจะส่งผลที่ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการหารายได้ของเจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับหลายคนค่ะคุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากที่บ้านจะได้เงินจากครอบครัวหรือจะได้เงินจากการขายบ้านขายรถขายที่ดินก็ได้ และดาวพุธนั้นนะคะก็ได้ย้ายออกจากราศีพฤษภในวันที่10มิถุนายนแล้วด้วยนะคะก็ยิ่งจะส่งผลดีนะคะทำให้ภาระค่าใช้จ่ายเนาะชาวกุมที่มันเกี่ยวกับเรื่องของบ้านครอบครัวทั้งหลายในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็นับว่าจะลดลงไปมากค่ะแต่ก็กลายเป็นว่าตัวของคุณนั้นอาจจะเอาเงินที่มีนะคะไปซื้อของใหม่ๆของที่ทันสมัยหรือจะไปซื้อข้าวของเพื่อที่จะไปเอาใจลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงแทนก็ได้นะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะชาวกุมคุณจะมีดาวอาทิตย์ค่ะซึ่งจะโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพปุตตะนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้โชคนะคะจะมีลาภผลจากแฟนจากคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะดังนั้นเนาะใครที่อาจจะชอบซื้อหวยชอบเสี่ยงดวงนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็อย่าได้ลืมเลขที่เกี่ยวกับแฟนหรือว่าจะฝากแฟนซื้อนะคะฝากแฟนเป็นคนหยิบจับรางวัลให้ก็ได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดาวศุกร์ดาวการเงินทั้งหลายแหล่ของชาวกุมโคจรดีอยู่ก็จริงแต่ว่าดาวพระราหูยังโคจรค้นทรัพย์คุณอยู่เช่นกันยังไงก็ตามนะคะชาวกุมจะต้องระวังการที่จะไปถูกหลอกถูกโกงโดนคนทักมาขอยืมเงินนะคะช่วงนี้ยังไงใจแข็งเข้าไว้ค่ะอย่าได้โอนเงินอย่าได้ให้ใครคนอื่นเขามาเอาเงินออกจากกระเป๋าเราแบบง่ายๆโดยเด็ดขาดนะคะ ดวงความรักดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในภพปุตตะร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะแล้วก็มีมาตรฐานที่โดดเด่นเป็นราชาโชคก็ยิ่งจะส่งผลให้ในช่วงเวลาระยะนี้ชาวกุมนั้นจะดูดีจะมีเสน่ห์ที่เหลือล้นโดยเฉพาะคุณจะดูหล่อดูสวยกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือจะถูกใจคนที่มีบุคลิกน่ารักสดใสนะคะสำหรับใครที่โสดมานานนะคะก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรืออาจจะได้เจอกันนะคะผ่านแอปหาคู่ผ่านช่องทางออนไลน์โซเชียลก็ได้ในบางท่านนะคะเป็นไปได้ค่ะว่าคนในบ้านคนในครอบครัวจะพามาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนค่ะถือว่าน่าจะเป็นช่วงที่ความรักของคุณดูสดใสสดใหม่หลายคู่ก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนบรรยากาศจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะไปพร้อมกับครอบครัวก็ได้และก็โดยภาพรวมแล้วช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ความรักของชาวกุมนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่สดใสนะคะ ดวงสุขภาพก็โดยภาพใหญ่แล้วค่ะชาวกุมคุณจะต้องระวังนะคะการที่จะบาดเจ็บเจ็บป่วยเจ็บตัวนะคะอันเนื่องมาจากการทำงานก็ได้หลายท่านคุณก็อาจจะทำงานหนักจนเกินไปจะพักผ่อนน้อยจนรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอ่อนเพลียก็ได้นะคะและนอกจากนี้เนาะชาวกุมคุณอาจจะมีเรื่องของโรคเกี่ยวกับปลายประสาทค่ะหลายคนก็จะรู้สึกปวดขาปวดเข่าอาจจะรู้สึกชาตามร่างกายหรือว่าโรคเก่าๆของคุณจะกลับมากำเริบได้ในช่วงนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะจะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ